สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม Deaw D Day แล้วเราอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับท่านผู้ชม ในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นคาเม็กซ์กันนะครับท่านผู้ชม อ่าไอเทมถือที่เราจะใช้ก็จะเป็นบาเรียคู่หูนะครับผ้าคาดหัวนักสู้ แล้วก็ ผ้าคาดหัวแห่งพละกำลังนะครับเพราะเราอ่าจะให้น้องตีแรงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าน้อง skill น้องเนี่ยนะครับด้วยความที่เป็นอ่าตัว Defender นะครับก็จะ ค่อนข้างที่จะ ทำ damage น้อยนะครับเราก็เลยต้องเพิ่มนิดนึงนะครับ ในส่วนของท่าที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับก็จะเป็นท่า Hydro Pump นะครับท่านี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับท่านผู้ชมและอีกท่าหนึ่งที่เราจะใช้กันก็คือท่านี้ครับ ท่าหมุนติ้วนะครับมันก็จะหมุนติ้ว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 นะครับตามชื่อของมันนะครับหมุนไปโดนคู่ต่อสู้นะครับสร้าง damage นะครับรอบตัวของเรานะครับแล้วก็ใช้ควบคู่กับ Hydro Pump ได้นะครับท่านผู้ชมพอกด Hydro Pump เนี่ยน้ำก็จะฉีดตามกระดองนะครับในระหว่างเวลาที่มันหมุนนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชมในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะพาน้องคาเม็กซ์นะครับขึ้นด้านบนนะครับท่านผู้ชม ไปกับน้องยาดงนะครับ จังหวะนี้ต้องรีบทำ เวลก่อนนะครับ มันมายันนี่เลยนะครับ แล้วก็ตายไปหนึ่งนะครับ ตัวนี้อึดนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ ดังก่อนนะครับสิบเก้าแต้มนะครับท่านผู้ชม มันมาแล้วครับท่านผู้ชม อยากตายในป้อมก็ไม่บอกนะครับ สองหนึ่งครับท่านผู้ชมสองหนึ่งก็มาครับ รีด นี่ครับ ไฮโดรปั๊มก่อน เฮ้ยมันโตแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไฮโดรปั๊มเข้าไป ให้มันรู้มั่งเถอะ ทีเดียวจอดครับไฮโดรปั๊มเรา แรงพอสมควรปั๊มเข้าไป <coughs> สองครับสองคิวครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ดังก่อนนะครับ นี่ครับหมุนติ้วของเรามาแล้วครับท่าของเรา อ้าวอยากเจอหมุนติ้วก็ไม่บอกนะครับนี่ไงใช้กับไฮโดรปั๊มได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โธ่อย่างนี้จะเหลืออะไรครับเดี๋ยวจังหวะนี้แอบดังก่อนนะครับ สิบหกแต้มก็ดีนะครับ ปาเข้าไปนะครับ อีกทีเดี๋ยวป้อมแตกนะครับ มาแล้วครับ น้องผึ้งของเราเกิดมาแล้วครับ ฟาดกองผึ้งก่อนนะครับ โตตอมยังไม่มานะครับ โตตอมจะมาแล้วครับ เก็บไฮโดรปั๊มให้โลตอมนะครับ โหแรงจริงครับไฮโดรปั๊ม ดังก่อนครับสิบสองแต้ม ว้าเข้าไป จังหวะนี้เก็บโลตอมก่อนนะครับท่านผู้ชม <coughs> ไฮโดรปั๊มเข้าไป หมุนติ้วไปไฮโดรปั๊มพ่นออกมานะครับ ใช้ควบคู่กันได้นะครับหมุนติ้วไฮโดรปั๊มเนี่ยโดนแน่นอนนะครับ น่าจะได้นะครับโลตอมของเรา เรียบร้อยครับ ท่าใหญ่เรามาแล้วครับท่าอยู่ไหนนะครับ อ้ายมันแอบไปนู่นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ เห็นอยู่แวบๆมันจะมันจะดังครับดังทันด้วย ฆ่ามันเลยครับมันอยากดัง มาหาที่ตายโดยตรงครับท่านผู้ชม นี่เรียบร้อย มัวมาฆ่าไม่ได้ดังเลยครับ ยี่สิบสี่แต้มครับ โลตอมยังไม่หายนะครับก็ดังได้เลยนะครับ จังหวะนี้ตีโปเกมอนป่าไปก่อนครับ อีกทีเดียวป๊าบเข้าไป เมื่อกี้เห็นมันเดินไวๆนะครับผ่านไปข้างหลังเนี่ยครับ น่าจะไปที่เพื่อนเราแล้วครับ อะโธ่ตัวเดียวยังกล้ามาไฮโดรปั๊มไปแดกเลยนะครับ โอ้ย ยังไง จะหนีไปไหนอะ เดินช้าด้วยเราไล่ไม่ทันครับ ไปไหนซะแล้วนะครับ เล่นโปเกมอนป่าฝั่งมันก่อนเลยนะครับ กระทิงนี่อึดเหลือเกินนะครับตายยากเหลือเกินนะครับ นี่เรียบร้อย ชิวๆครับด้านบน เดินสบายครับไม่มีใครมาเลย ไปอยู่ด้านล่างกันหมดนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยด้านล่าง ช่วยด้านล่างกลัวจะป้อมด้านบนจะโดนแหก อยากลงไปช่วยเหมือนกันครับแต่เดินช้านะครับให้ มาแล้วครับ แขกมาเยี่ยมแล้วครับ ตายไปดีครับ อย่าเหลืออะไรครับ เก็บง่ายๆครับ ช่วงนี้ ด้านบนเราฟาดเตียนครับ ไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยครับ ด้านบนเรา ไม่มีใครกล้าขึ้นมานะครับ ไม่ใช่เข้ามา นี่ครับ จังหวะนี้เราก็ไปดังอีกทีครับ สิบเก้าแต้มนะครับ เก็บโปเกมอนไปก่อนครับ เก็บโปเกมอนป่าไปก่อน อ้าว มันไปดังครับ ไปขโมยดังของเรานะครับ อยู่ไหน อยู่ไหน มา เจอท่าใหญ่เป็นไงครับ เอามันเอาโรตอมได้ครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ป้อมเราพังไปแล้วครับ อันหนึ่งครับ นี่ครับ เท่ากันแล้วครับ แต้มน่าจะสูสีกันครับ กองพึ่งมาครับท่านผู้ชม วันนี้น่าจะอึดน่าดูโหนมานเยอะเลยครับ ไฮโดรปั๊ม ไม่ไหวครับท่านผู้ชม <coughs> คุมโซนก่อนครับ ให้ยาดงจัดการก่อนครับ เราไม่ไหวครับเลือดลด ผลไม้ก่อน ไฮโดรปั๊มเป็นไงแล้ว มันอึดนะครับ ไอ้ตัวปูเนี่ย ไฮโดรปั๊มเข้าไป ไม่ไหวครับ โอ้โห เดินช้าครับ จังหวะนี้โดนไหม โดนไหม เกือบโดนครับท่านผู้ชม รอดมาได้ เฝ้าป้อมก่อนนะครับ เพื่อนเราไปไหนกันหมดแล้ว ไฮโดรปั๊มเข้าไป มันกล้ามาได้ไงวะ มันอึดจริงๆนะครับท่านผู้ชมเลือดมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย โอ้ยไม่ไหวครับ โดน โดนหลุมดำเข้าไปครับท่านผู้ชม ไม่รอด อ๋อ เพื่อเราจะกันนกไปแล้วด้วย น่าจะได้ครับ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลุ้นดูนะครับ ว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ สู้ แพ้ครับ เก็บไม่ลงจริงครับ ต้องช่วยกันนะครับ อย่างที่บอกถ้า ไม่ช่วยดังนะครับมัวแต่สู้กันอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะประมาณนี้นะครับ แพ้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ